สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 46 นะครับที่เราแต่งรถสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างๆเรานะครับก็จะเป็น Sprint 125 กับ Sprint 150 นะครับแล้วก็มีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับมากๆเลยที่เราแต่งงานดำฟรีนะครับก็จะมีนะครับเก็บงานทั้งงานดำเงาแล้วก็ดำด้านนะครับมี 2 แบบนะครับเดี๋ยวเราไปดู Sprint 125 คันนี้ก่อนนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเก็บงานเป็นดำเงารอบคันนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ย Sprint 125 มันมีแต่ดำเงาไม่มีดำด้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคันนี้ใช้งบประมาณ 16,000 บาทนะครับได้สวยงามลงตัวดุดันแบบนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับในส่วนของงานดำนะครับก็จะมี กรอบไฟหน้านะครับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นมือเบรกนะครับแล้วก็ฝาครอบสวิตช์แฮนด์ตรงนี้นะครับเก็บงานดำเงาเพิ่มอันนี้ ผมต้องเก็บเงินลูกค้าเพิ่มนะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นงานสับนะครับแล้วก็ใส่ที่อุดกระจกนะครับของมิสเตอร์บารอนนะครับแล้วก็มีกระจกลิโซมานะครับเป็นตัวมินินะครับตัวเล็กชุดหนึ่งอยู่ 1,200 บาทนะครับอันนี้เราสามารถปรับเอาไว้ข้างบนก็ได้หรือว่าข้างล่างก็ได้นะครับอันนี้ลูกค้าเอาไว้ข้างล่างก็จะได้ดีไซน์เป็นแบบว่าสปอร์ตมากขึ้นนะครับส่วนด้านหน้านะครับในส่วนของ ตัว บังแตด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นดำเงาลิ้นบังแตของเดิมเป็นสีเงินนะครับอันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นดำเงาด้วยนะครับชุดหนึ่งเป็นของซูก้าอยู่400 บาทนะครับแล้วก็มีโลโก้ตัว P นะครับของเดิมเป็นสีฟ้านะครับก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาเหมือนกัน นะครับสวยงามลงตัวนะครับ ไฟหน้าตัวไฟเลี้ยวนะครับที่เราเห็นตรงนี้เป็นดำเงาเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็นสติกเกอร์ wrap นะตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยวเลเวล10นะครับตัว Dark Smoke นะครับสังเกตว่าจะไม่เหมือนกับตัวด้านข้างตัวนี้ถ้าด้านข้างตัวนี้จะเป็นสี smoke ธรรมดาอันนี้ตัว Dark Smoke ก็จะเข้มกว่านะครับมองไม่เห็นสายฟ้าเลยนะครับนอกจากเราเปิดไฟเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับปึ๊บ นี่นะครับถึงจะเป็นสายฟ้าขึ้นมาตัวนี้ก็ลงตัวเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยว นี่นะครับไฟท้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ปึ๊บ นี่ครับสวยงามลงตัวเลยชุดหนึ่งไฟเลี้ยวอยู่ 7,500 นะครับ คิ้วบังลมนะครับก็เป็นงานดำเงาเหมือนกันนะครับสังเกตนะครับในส่วนของชิ้นที่เป็นพลาสติกนะครับเราจะทำเป็นสีดำเงาหรือดำด้านก็ได้นะครับแต่ในส่วนของพวกมือเบรกนะครับ มือเบรกแข้งสายพานตัวนี้นะครับจับหลังนะครับแล้วก็ฝาครอบท่อนะครับชิ้นส่วนที่เราสัมผัสเยอะๆเนี่ยผมแนะนำเป็นสีดำด้านนะครับดำเม็ดทรายแบบนี้เป็น powder coat มันจะแข็งแรงทนทานมากกว่านะครับตัวนี้ ไฟท้ายนี้ลูกค้ายังใช้เป็นไฟท้ายเดิมอยู่นะครับแต่ก็สวยงามลงตัวนะครับก็มีไฟตัวนี้เป็นสีแดงตัวนี้ก็แดงเหมือนกันนะครับนี่ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นดำแบบดำด้าน ผสมดำเงานะรอบคันก็สวยงามเลยนะครับแล้วก็ไปดูเบาะนะครับเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปาดนะครับหนังดำด้ายดำแล้วก็เป็นโลโก้สีออกเทาๆหน่อยก็จะได้ดีไซน์เข้ากับตัวรถนะครับเป็นโทนเข้มๆนะครับแล้วก็มีปักโลโก้เวสป้าวัชรพลให้ด้วย ตัวนี้นะครับคันนี้ใช้งบประมาณ 16,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้หล่อดุดันแบบนี้นะครับสำหรับ Sprint 125 ล้อแม็กนะครับปกติแล้วเนี่ยในส่วนของตัว Sprint 125 จะเป็นล้อดำนะครับแล้วก็กึ่งขอบนะครับเป็นสีเงินนะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับให้ทำล้อเป็นสีดำเต็มวงนะครับล้อดำเต็มวงนะครับเปลี่ยนชุดหนึ่งหน้าหลังอยู่ 2,500 บาทนะครับอันนี้ก็อีกเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะฮะ สวยงามนะครับ คันถัดมานะครับก็จะเป็น Sprint 150 ABS S นะครับสีดำด้านนะครับคันนี้นะครับ เก็บงานดำด้านรอบคันนะครับแล้วก็มีพวกใส่พวกกันล้มนะครับกันล้มหน้าคิ้วบังโคลนด้วยนะครับคันนี้ใช้งบประมาณแต่งไปสัก 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 ต้นๆได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของเรื่องงานดำเนี่ยเราเก็บให้ฟรีอยู่แล้วนะครับก็คันนี้เป็นดำด้านนะครับมีกระจกลิโซมานะครับทรงกลมตัวนี้นะครับพร้อมบูทรองกระจก 1,400 บาท นะครับแล้วก็ใส่เป็นคิ้วบังโคลนหน้าตัวนี้ของศูนย์แท้นะครับก็อยู่ 990 นะครับแล้วก็ กันล้มหน้านะครับได้ protect ไปถึงด้านข้างเลยนะครับเนี่ยด้านข้างตัวนี้ นะครับกันล้มด้านหน้าไปถึงด้านหลังเลยแล้วก็ต่อไปชิ้นหลังอีกทีนึงนะครับ ข้างหน้า 2,990 นะครับแล้วก็ข้างหลัง 2,990 เหมือนกันถ้าเป็น งานเวสป้าแท้เนี่ยถ้าลูกค้าออกรถที่ร้านนะครับซื้อของกับเราเนี่ยเราลด 15% นะครับในส่วนของงานแท้นะครับ นี่ ลูกคันนี้ใส่ยางรองพื้นด้วยนะครับก็กันรอยที่พื้นตรงนี้ได้นะครับชุดแผ่นยางรองตัวนี้890 บาทนะครับนี่แล้วก็มีหูเกี่ยวของ biker ด้วยด้านใน นะครับ มีไฟเลี้ยวเลเวล10นะครับด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้นะครับตัว smoke นะครับ สวยงามนะครับตอนนี้ของน่าจะเข้าอีกทีน่าจะเป็นหลังปีใหม่เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเข้ามาติดตั้งก็เจอกันอีกทีประมาณกลางเดือนมกรานะครับปี65นะครับ ด้านหลังเนี่ยใส่ไฟ ใส่ไฟท้ายเหมือนกันนะครับเป็นไฟท้ายเลเวล10เหมือนกันนะครับไฟท้ายเลเวล10ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับ อย่างที่เห็นคลิปก่อนๆนะครับก็จะรีวิวให้นะครับตรงนี้ นี่สวยงามครบครันนะครับชุดหนึ่งตอนนี้นะครับ 13,000 บาทนะครับ ก็เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเป็น Sprint 150 ที่แต่ง ได้ลงตัวเหมือนกันนะได้ทั้งแบบว่าเป็นสปอร์ตแล้วก็คลาสสิกไปด้วยในตัวนะเพราะมีกันล้มนะ ส่วนมากคนที่ใส่ลูกค้าที่ใส่กันล้มเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับอันนี้ก็รอรับ กลับบ้านได้เลยนะครับทั้ง2คันโอเค EP นี้ก็จบลงไปประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับว่าจะมีรถแต่งสวยงามแบบไหนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกทีนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้ช่อง YouTube Dome Vespa นะครับแล้วก็ทางเพจนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับก็จะมีผลงานดีๆมาให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ